ออโต้รับชมได้เลย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปาบ้านๆเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว เอ็ม เค สิบแปด งาน E N C หกศูนย์สาม Gen สาม นะครับ ได้ทำการแต่ง เจ้าตัวของหล่อๆใส่ทั้งนั้นเลยครับวันนี้ เอาแบบบอยบ้านๆแล้วกันนะครับ ง่ายๆ มีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาแนะนำกันเลยครับ แกนท้าย ซี ที อาร์ นะครับ แกนท้าย X Power แบบเบานะ สีดำครับ แล้วก็เจ้าตัวชุดซูมครับ EOTech ห้าห้าแปด พร้อม ดอท แล้วก็ชุดซูมนะครับ มาคู่กันเลย แล้วก็เจ้าตัวกล่อง แบตนะครับ พี อี คิว สิบห้า ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นกิฟมือ เอ็ม โอ อี ครับ ที่มาไว้รองรับน้ำหนักเวลาเราจับปืนนั่นเอง แล้วก็เจ้าตัว ไซเลนเซอร์นะครับ ขนาด ห้า นิ้ว เป็นแบบปลดไวนะครับ มีเจ้าตัวปลอกแสงต่างหาก อยู่ข้างในนะครับ โอเค สามารถถอดได้สองแบบเลย ก็คือใส่ได้ทั้งเจ้าตัวไซเลนเซอร์ แล้วก็เจ้าตัว หัว นี่ครับ ปลอกแสง คล้ายๆอย่างนี้นะครับ มาคล้ายๆกัน ส่วน อื่นมีอะไรนะครับ ก็จะเป็นภายในละที่ผมทำ ก็จะใช้เกต อี เอ็น ซี นะครับ Gen สี่ ภายในก็จะเป็น เอส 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 นะครับ ลูกสูบก็เปลี่ยนใหม่ให้รับลมได้ดีกว่าเดิม ฟันเหล็กเนาะ ลงบอทไททัน เป็นไกตื้นนะครับ ยิงสกิดนี่ยิงเลย แต่ว่าไม่ได้ทำเหล็กกระสุนเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเน้นเซมิ แล้วก็ยิงเป้าเป็นส่วนใหญ่ก็ทำเล่นๆ สนุกๆครับ <laughs> ถ้าใครชอบก็ฝากเป็นผลงานอีกสักหนึ่งกระบอกนะครับ สำหรับ เอ็ม เค สิบแปด แต่งแบบนี้เนาะ ก็จะโทนดำ ผมจะเป็นคนชอบโทนดำเยอะกว่า ก็เลยจัดโทนดำตัดแดงนิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็ถุงมือ ที่ใช้รีวิว ปืนทุกครั้งก็จะใช้นะครับ นี่เป็นแม็กเดิมเขานะครับ แม็กปั่น สามร้อย นัด ที่มากับตัวปืน อันนี้เป็นแม็กแต่งครับ แม็ก พี แม็ก นะครับ แล้วก็ใช้ตูดแม็กของ Tactical Innovation นะครับ หรือว่าของเจ้าตัว John Wick นั่นเอง ผมว่ามันก็สวยดีนะ เป็นแบบ พี แม็ก อ่า โอเค เดี๋ยวให้มาดูใกล้ๆกันนะครับว่า มันจะสวยงามขนาดไหน ตัวนี้ก็จะเป็น อี โอ เทค นะครับ ก็คือติดตั้งง่ายมาก เป็นแบบยิงได้ทั้งสองแบบ หักอันนี้มาหนึ่งข้างนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยแบบใกล้ ถ้าเราตบตรงนี้เป็นหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นระยะไกล ก็สามารถมองเห็นได้ชัดขึ้น hop นะครับ hop เป็น hop อี เอ็น ซี Gen สี่ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นี่ hop อี เอ็น ซี Gen สี่ ครับ เป็นแบบโลหะนะครับ ซี เอ็น ซี จะแตกต่างกับ เอ บี เอส ทั่วไป เพราะว่าจะมีความทนทานกว่านั่นเองนะครับ รางหน้าก็เป็นรางหน้าของ เอ็ม เค สิบแปด ครับ มีโลโก้มาให้นะครับ มีตัวอักษร เป็นเอกลักษณ์ของรางมาเลย ส่วนหน้าส่วนหลังผมก็ทำการแต่งของเจ้าตัว อี เอ็น ซี เดิมนะครับ แล้วก็เป็นชุด silencer นะครับ ขนาด ห้า นิ้วนะ grip มือ อาร์ วี จี หรือ เอ็ม โอ อี นั่นเองนะครับ ไกแต่งนะครับ เป็นไกแต่งสีแดง ปลดแม็กยังไม่ทำอะไรนะครับ ปลดแม็กเหมือนเดิม แกนพันท้ายนะครับ เป็นแกนพันท้าย X Power แล้วก็พันท้ายเป็นท้าย ซี ดี อาร์ ครับ อืม เป็นรองตุดยางตุดหนานั่นเองนะครับ มีหูกระวินปลดไวตรงด้านนี้ให้ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวดอท อี โอ เทค นะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะ ซูมนะครับ ชุดซูม สามสาม ก็คูณสามนะครับ ก็คือไม่สามารถปรับซูมได้อีก แต่ว่าจะเพิ่มความชัดเจนให้กับเจ้าตัวเป้าของเรานั่นเองนะครับ นี่ภาพโดยรวมฝั่งนี้ รางก็มีเหมือนกันนะครับ มีภาษาที่เป็นชื่อรางเขาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า body นะครับ เป็น body โลหะ ลายร่องลึกเป็นลายม้า แล้วก็มี safe semi-auto ปกตินะครับ นี่ ส่วนมอเตอร์นะ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้บอก เป็นมอเตอร์ อี เอ็น ซี Gen สี่ ครับ จะค่อนข้างดีกว่า Gen สอง นิดหนึ่งนะครับ ไม่เยอะมาก นี่ครับ ภาพโดยรวม วันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนเจ้าตัว ชุดหน้านะครับ หรือว่าชุดไซเรนหรือว่าปลอกแสงนั่นเอง ผมจะมายิงเป็นเจ้าตัวนี้ครับ กระสุนเรืองแสงกับเจ้าตัวเทเซอร์เรืองแสงนะครับ เปิดสวิตช์กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ชาร์จนี่จะใช้ชาร์จแบบ ยู เอส บี ครับ สามารถหมุนปลดตรงนี้แล้วชาร์จได้เลย ตอนนี้ไฟเขาแจ้งเตือนนะว่าตอนนี้พร้อมทำงานแล้ว ถ้าปิดก็กดหนึ่งครั้งครับ แต่ละรุ่นนะครับจะไม่เหมือนกันเนาะสำหรับการใช้เทเซอร์เรืองแสงก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ในแต่ละรุ่น ย้ำนะครับ มีความแตกต่างกันออกไปแต่ละรุ่นนะครับ ผมก็ไม่ได้เอารุ่นที่แพงมานะครับ ก็เอาแค่นี้พอละ อืม ส่วนใครที่ชอบผลงานอยากแต่งตามก็ได้นะครับไม่เป็นไรยินดีให้ แนวทางสำหรับมือใหม่ทุกท่าน ลูกเรืองแสงนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาให้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับก่อนจะไปยิงลูกเรืองแสงกันนะครับ มาดูกันครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนะครับเปิดวิธีการหนึ่งครั้ง แล้วผมขอใช้ loader เป็นการโหลดให้ดูนะครับว่ากระสุนจะออกมาแบบแนวไหน จะออกมาแนวนี้นะครับ อ่า โอเค เป็นไงครับอันนี้คือวิธีการ ที่แบบว่าลูกเรืองแสงจะออกมาแบบไหนนะครับการยิงเดี๋ยวผมจะไปยิงให้รับชม ตัวนี้แต่ง ไม่ได้ทำการแต่งแบบใช้เลสกระสุนเยอะๆนะครับก็จะ เน้นการใช้งานแบบบ้านๆแบบบ้านๆแล้วกัน เพราะว่าจะไม่เน้นเลสนะครับความแรงเป็นความแรงเดิมสปริงเดิมจากโรงงานนะครับ ก็สี่ร้อยบวก แต่ว่าเลสบอลอาจจะไม่เยอะนะครับถ้าจะให้เลสบอลเยอะก็ควรจะปรับเปลี่ยนอีกหลายๆอย่างนะครับ กระสุนผมก็ใช้เป็นยี่ห้อนี้นะครับมันมีหลายยี่ห้อนะสำหรับเจ้าตัวลูกเรืองแสงที่ใช้ได้ดี สำหรับใครที่กำลังมองหานั่นเอง ก็สามารถใช้ได้ครับมีหลายๆรุ่นเลยนะครับที่ ทำออกมาตอนนี้ แล้วบางรุ่นนี้ผมว่าเรืองแสงได้นานนะครับและไกลไกลมาก เดี๋ยวผมจะเติมกระสุนโดยใช้ Mac P Max นะครับหรือ Max Stand หนึ่งร้อยยี่สิบนัด ก็ใช้วิธีการโหลดโหลดกระสุนเข้าในเจ้าตัว Mac นั่นเอง อย่างนี้นะครับ นี่ การเติมกระสุนก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหามือใหม่อยากเล่นลูกเรืองแสง ก็แนะนำให้ศึกษาก่อนนะครับก่อนที่จะซื้อ แล้วก่อนที่จะทำปืนนั่นเอง โอเคครับ ไปรับชมการยิง แบบลูกเรืองแสง กันได้เลยครับ ตอนนี้เราจะมาเทสระบบ เจ้าตัว Silencer กับลูกกระสุนเรืองแสงนะครับยิงแล้ว ลูกจะเรืองแสงเนาะเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ขอไปที่ semi นะครับ semi นะครับ auto ครับผม กระสุนหมดนะครับเรียบร้อยเข้า safe ได้ปกติครับ การยิงให้เห็นวิธีกระสุนนะครับตัวนี้ได้ทำการแต่งแบบแจ้งต้นคลิปไปแล้วเนาะสำหรับเจ้าตัวปืน เอ็ม เค สิบแปด อี เอ็น ซี นะครับ เราไปชม semi ครับ semi นะครับ ลูก ลูกเรืองแสงถือว่าออกได้ดีนะครับ แล้วก็ silencer ก็ตอบโจทย์ได้ดี ต่อไปขอเป็น auto นะครับ auto รับชมได้เลย ทำไมมันขึ้นเสียงนี้นะครับ เพราะว่ากระสุนขึ้นไม่ทันนั่นเอง เรียบร้อยครับ หมดเรียบร้อย อย่าลืมเข้า safe ทุกครั้งนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการยิง test เรียบร้อยแล้ว เป็นไงครับผม ค่อนข้างเห็นกระสุน แล้วก็วิถีกระสุนได้ค่อนข้างดี เวลายิงกลางคืน กลางวันก็ยิงได้นะครับ แต่ว่าผมอยากให้เห็นชัดๆ เพราะว่าเวลาเราถ่ายลงกล้องเนี่ย มันจะไม่ชัดเท่าเวลาเห็นด้วยตาเปล่า เดี๋ยวลองมาวัดความยาวให้รับชมครับ นี่ว่าใส่ tracer แล้วเนี่ยมันจะยาวสักเท่าไหร่เชียว ท้ายปรับระดับสามนะครับ ก็จะอยู่ที่ แปดสิบเซนครับ ความยาว ความยาวทั้งกระบอกนะครับ ปรับระดับสาม tracer ตัวนี้ก็อยู่ที่สองนิ้วนะครับ ข้างหน้าก็ประมาณ ตีไว้สามนิ้วครึ่งครับ ที่ผมวัดดู ค่อนข้างดีนะสำหรับเจ้าตัวลูกเรืองแสงแต่ราคาลูกก็สามร้อยกว่าบาทนะครับหนึ่งถุงก็แล้วแต่รุ่นอีกว่ารุ่นไหนจะแพง ราคาเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงคุณภาพในการใช้งานนะครับ ไม่ใช่ว่าราคาถูกจะยิงให้เหมือนลูกกระสุนดีๆ มันก็จะยากนิดหนึ่งนะครับผม <laughs> แนะนำไปด้วยเลย สำหรับเจ้าตัวดอททำไมถึงใส่ชุดซูมหลังหลายๆคนถามก็จะแนะนำไปเลย เวลาเรามองใกล้อะครับ ใช้เป็นเจ้าตัวดอท เจ้าตัวดอทมันเนาะ ตัวดอทตัวนี้ นี่นะครับ เจ้าตัว EOTech ตัวนี้เลย ส่วนเวลาระยะไกลอ่ะเรามองไม่ค่อยเห็นละ เราก็ปัดมาใช้เป็นตัวซูม นะครับ ตอนนี้ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับ ชุดซูม ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีทรายสีแดงนะครับ มีสามสี ก็ได้รับความนิยมพอสมควรเลย body โลหะอยู่แล้ว อี เอ็น ซี ค่อนข้างสวยนะครับ โอเค จบไปเรียบร้อยสำหรับการรีวิวแบบบ้านๆเช่นเคยนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาชมก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ มีอะไรใหม่ๆก็จะมารับ <laughs> มาทำคลิปให้รับชมเช่นเคยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ